สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์หัวเสือลูกโลกครับ บี-เอ็กซ์ตร้า ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพิยศครับ ก็เป็นเกษตรกรนะครับว่าลองได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของบีเอ็กซ์ตร้าที่มาช่วยในการย่อยสลายฟางนะครับผมก็ผลการใช้เป็นที่น่าดีใจนะครับผมเพราะว่าฟางมีการยุ่ยย่อยสลายไวนะครับผมก็เลยแบบคาดว่าผลผลิตปีนี้น่าจะดีกว่าฤดูที่ผ่านมานะครับผมก็จากการที่จะใช้นะครับก็ดูแล้วจากการที่จับเนื้อฟางแล้วเนื้อฟางก็มีการยุ่ยนะฮะดูเหมือนมีการเขามีแก๊สมีขึ้นอะไรคือเหมือนการหมักของเขาอะสมบูรณ์นะครับผมวันนี้จะมาปั่นดูว่าเออย่อยมันยุ่ยไหมเออลองลองปั่นดูแล้วยุ่ยดีครับผม
บีเอ็กซ์ตร้า เยี่ยม
ทราบหรือไม่ว่า การเผาตอซังและฟางข้าวสร้างผลกระทบมากมาย แต่ถ้าเราไม่เผาเปลี่ยนมาใช้จุลินทรีย์ย่อยตอซังและฟางข้าว เป็นนวัตกรรมจากเชื้อจุลินทรีย์ท้องถิ่นที่คิดค้นโดยนักวิจัยไทย เพราะตอซังและฟางข้าวที่ย่อยสลายจะช่วยคืนธาตุอาหารและอินทรียวัตถุเข้าสู่ดิน ช่วยในการเจริญเติบโตของข้าว วิธีการใช้งานไม่ยาก เพียงแค่ฉีกซอง ผสมน้ำ แล้วใช้ได้เลย หลังเก็บเกี่ยว ปล่อยน้ำเข้านาให้พอท่วมตอซัง นำน้ำผสมจุลินทรีย์ไปฉีดพ่น หรือปล่อยเข้าพื้นที่นาให้ทั่ว หมักทิ้งไว้เจ็ดวัน เพียงเท่านี้ จุลินทรีย์ก็จะทำหน้าที่ย่อยตอซังให้นิ่ม ช่วยให้ง่ายต่อการไถกลบ ประหยัดเวลาพักแปลงนา และเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน ลดการเผา ลดฝุ่น ลดการใช้ปุ๋ย และยังรักโลก
G B C.